สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแกะหอยนางรมสดๆเลยนะทุกคน แกะหอยนางรมสดๆกินให้ดูเนาะ ง่ายๆเลยค่ะ นี่ ใช้กรรไกรแกะนะคะทุกคน กรรไกรตัดให้เป็นช่องแบบนี้ แล้วก็เอามีดตัด ตัด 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 ตัดตรงเอ็นเนาะ เซาะ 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 เซาะดูนะว่าเอ็นเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็ เอ้ย แงะ แงะมาอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่ ให้ดู นี่ค่ะ แบบนี้ นี่ โอ้ แล้วก็แซะๆก่อนนะ จะได้กินง่ายๆเนาะ หอมทุกคนค่ะ หอมมาก หอมมาก อุ้ย หอมแบบความสดนี่ บีบมะนาวเลยค่ะนี่ บีบมะนาวใส่ ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องของเครื่องเคียงไม่ต้องเยอะค่ะ มีหอม นี่หอม นี่โรยไปค่ะ แค่นี้พอ มีกระเทียมด้วยนะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ บ๊ายบายค่ะ เลิฟๆค่ะทุกคน